ส้ม หนูทำอะไร ส้ม ส้ม หนูทำอะไร ฮะ โอ้โห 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 อื้อหือ อื้อหือ หนูดูอะไร ดูปลาเหรอ ดูปลาเหรอ อ๋อ แตงโม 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 หนูดูปลาเหรอลูก หืม หืม ไหน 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 อู้ย เข้าไปเลยเหรอ โอ้โห โอ้โห โอ้ นี่มันปลาแม่หามา นี่ ส้ม ส้ม